สวัสดีครับ ผมโอจาก Gaming Gears Thailand วันนี้มารีวิวสินค้า HyperX Pulsefire Fuse Wireless เมาส์ไร้สายที่ไม่ต้องชาร์จ
Gaming Gears Thailand.
เมาส์ไร้สาย HyperX ราคาไม่ถึง 2,000 เริ่มจากเรามาแกะกล่องกันก่อน นี่ อันนี้แกะมาแล้วนะ เดี๋ยวจะเปิดข้างในกล่องส่วนที่เหลือให้ดูมีอะไรบ้างเอามา เปิดกล่องมาปุ๊บด้านในเจออะไรบ้าง เจอ crop bag ก็จะถูกใส่ไว้ในถุงซองผ้าแบบนี้นะครับ แกะถุงมาก็จะเจอแบบนี้ ด้านในกล่องนะครับ จะมีคู่มือให้กับใบรับประกัน คู่มือ HyperX ตัวนี้ผมว่าทำใช้ได้นะ เรียกว่าทำดี รายละเอียดดีอยู่ ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษก็น่าจะเข้าใจเพราะรูปอธิบายไว้ละเอียด แล้วก็ที่สำคัญมีนั่นแน่ dongle เสียบอยู่ในกล่องด้วย ไม่ได้ดูให้ดีนะ ทิ้งกล่องไปปุ๊บนะเหงาเลยนะ ก็แนะนำว่าให้แกะหยิบ dongle จากในกล่องนะครับ มาเสียบไว้ในเมาส์ด้านในตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะทิ้งกล่องจะเก็บกล่องก็แล้วแต่สะดวก ในส่วนของ shell ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เสียบปุ๊บดูดเข้าได้เลย สะดวกมาก เดี๋ยวเรามาดูเมาส์กันแบบใกล้ๆก่อน ตัวเมาส์เนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบ Symmetrical เขาเรียกว่าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์หรือ Ergonomics การออกแบบนะครับ ให้จับแนบแบบนี้ ตัวพื้นผิวนะครับ ถ้าเราสัมผัสนะครับ เราจะเห็นเลยว่าทั้งข้างสองด้านเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นซี่ๆอ่ะก็คือมีมิติจับแล้วก็ไม่หลุดมือไม่ลื่น เขาบอกว่าข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราสัมผัสมือได้เนี่ย จับได้เนี่ยมือมันจะไม่เกร็งมาก มันจะไม่เมื่อยนะครับ ดังนั้น HyperX ก็บอกว่าเฮ้ยไม่เมื่อย อันเนี้ย ergonomic ของแท้ หรือเวลาจับ Claw Grip หรือ Finger Grip เขาก็บอกว่าเอาอยู่ไม่เมื่อยเหมือนกัน รุ่นนี้เขาบอกว่าไม่ลำเอียงด้วยนะ ได้ทั้งมือซ้ายมือขวา <laughs> นี่ ใช้คำว่าไม่ลำเอียงได้เหรอ โอเค พื้นผิวนะครับ ก็จะเป็นแบบเนื้อ matte ซึ่งด้านข้างเนี่ยสังเกตดีๆนะ แถบ grip เนี่ยเขามีชื่อด้วยนะ ชื่อว่า Microline Texture มาดู mouse feet กันดีกว่า นี่ mouse feet mouse feet คือสีฟ้าตรงนี้ก็คือแปลเป็นภาษาไทยว่าเท้าของเมาส์มีมาด้วยกัน 5 จุดนะครับ เวลาเราลากเมาส์เนี่ยทำให้ลื่นได้ดี แล้วก็ไม่ลื่นเกินไป ในกรณีที่ไม่ได้ใช้แผ่นรองเมาส์นะเดี๋ยวมาพูดสเปคกันดีกว่า น้ำหนักนะครับเมื่อใส่ถ่านแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 75 กรัม ถือว่าเบาเลยใส่ถ่านนะ 75 กรัม เพราะว่าเมาส์ที่เบาที่สุดในโลกเนี่ยเกือบ50อ่ะอันนี้ 75 พร้อมถ่านนะ ก็เบาแล้ว โดยถ่าน 3A ที่ได้มานะครับ ใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 85 ชั่วโมง ต่อการเปลี่ยนถ่าน 1 ก้อนนะครับ แนะนำว่าจริงๆ ในลิ้นชักโต๊ะคอมอ่ะควรจะมีแบบซื้อถ่านเก็บ spare ไว้อ่ะสักแผงหนึ่ง4ก้อน เวลารีโมทแอร์รีโมททีวีรีโมทอะไรหมดเนี่ยจะได้เปลี่ยนรวมถึงเมาส์ด้วยติดไว้หน่อย ซึ่งข้อดีของแบตเตอรี่ที่ไม่ใช่ built-in เนี่ยก็คือว่าเราไม่ต้องซื้อเมาส์ใหม่ เราแค่เปลี่ยนถ่าน ถ้าเป็นลิเธียม built-in เนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยฝันไปเลยเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนทีก็แพงมาก เรียกว่าซื้อเมาส์ใหม่คุ้มกว่า ดังนั้นเนี่ยเมาส์แบบมีถ่านก็มีข้อดี มาดูเซ็นเซอร์ที่ใช้กันดีกว่า เซ็นเซอร์ที่ใช้เนี่ยเป็น PixArt 3325 นะครับ เรียกว่าเป็นมาตรฐานของ gaming เลยความแม่นยำสูงเนาะใช้หลักการ Optical Sensor หรือใช้แสงตรวจจับนั่นเองนะครับทำงานร่วมกับระบบภาพความละเอียดสูง High Resolution Image Correlation ตรวจจับการเคลื่อนไหวโดยไม่มีการสัมผัส เรียกว่าแม่นยำกว่า Mechanical แล้วกันเนาะก็เหมือนกับระบบดิจิตอลกับระบบอนาล็อก แล้วก็ตัวเนี้ยเสียงเมาส์เขาก็จะไม่ดังนะครับเอากดให้ดูดังไหมใช้คำว่าไม่เงียบแล้วกันนะไม่ดังก็มันก็มีเสียงอะแต่ไม่เสียงดังอะมีเสียงแต่เสียงไม่ดังแล้วกัน มาถึงสวิตช์กันนะครับ สวิตช์ตัวนี้รองรับการคลิกอยู่ที่ 40 ล้านครั้ง เยอะไปไหน มาดู polling rate polling rate ตัวนี้อยู่ที่ 1,000 Hz ก็คือใน1 millisecond ไม่ใช่1 millisecond 1 second คือ 1 วินาทีเนี่ย มีการส่งสัญญาณไปกลับ 1,000 ครั้งใน 1 วินาทีนะ ทั้งในโหมดบลูทูธแล้วก็ USB 2.4 ก็เรียกว่าคือไม่เวอร์อ่ะ1,000 ครั้งต่อวิอ่ะผมว่าเอาอยู่นะครับ การเชื่อมต่อเดี๋ยวเรามา deep down การเชื่อมต่อดีกว่า อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับ มีทั้งบลูทูธแล้วก็ Wireless 2.4 เนาะโดยเราสามารถเปลี่ยนโหมดการใช้งานนี่ตรงนี้ด้านล่างเมาส์รวมถึงจะตั้งค่า DPI ด้วยก็ได้สำหรับใครที่ขี้เกียจจะไปเปิดแอป NGENUITY ตั้งตรงนี้เลยมาตั้งเลยเนี่ย DPI นะหรือว่าจะ Bluetooth หรือจะ 2.4 ตั้งตรงนี้เลย ซึ่งตัวนี้ใช้สายไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน ใช้ได้แค่ Bluetooth กับ Wireless 2.4 เท่านั้น อีกด้านหนึ่งก็ตั้ง DPI ได้ DPI เนี่ย ถ้าจะตั้งตรงนี้นะ ก็กดเลยตั้งได้ 400 800 1,600 3,200 4 ระดับ ส่วนถ้าใครไปตั้งในแอปพลิเคชัน NGENUITY นะครับ สามารถตั้ง DPI ได้สูงสุดอยู่ที่ 12,000 DPI มาดูการใช้งานกันดีกว่า การใช้งานโคตรง่าย ก็คือด้านหลังจะมี shell ใช่ไหมฝากระดองเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเราเห็นเลยเปิดออกมาเป็นระบบแม่เหล็ก ตัวนี้จะมีหัวน็อตสีดำอยู่ 3 จุด 1 2 แล้วก็ 3 ตัวนี้ด้านในเห็นไหมแวบๆ นี่ จะเห็นแม่เหล็กสีเงินอยู่ 3 จุดเหมือนกัน วางปุ๊บดูดปั๊บ แล้วก็จะมีช่องเก็บ USB receiver อยู่ตรงกลางเลย แล้วเป็นระบบถ่าน 3A 1 ก้อนตรงนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งฟีเจอร์นะที่รู้สึกว่า work ก็คือ sleep mode ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะ เมาส์นะไฟเขาจะดับไปเลย ก็ work อ่ะ ก็ไม่มีใครมานั่งเปิดปิดเมาส์หรอกเนาะ จริงๆ Sleep Mode เขาก็ถือว่าออกแบบมารองรับกับการใช้งานจริงๆ แล้วเวลาที่เรากลับมาใช้นะ โหมดตื่นเนี่ย ก็ไม่มีdelay เลย ขยับปุ๊บใช้ได้ปั๊บ ทั้ง PC PS5 Xbox Series X/S ได้หมด ก็คือน้ำหนักเบา แบตอยู่ได้นาน ทำงานก็ได้ เพราะ DPI เขาก็โอเค เล่นเกมก็ได้ HyperX Pulsefire Fuse Wireless ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกในงบไม่ถึง 2,000 สำหรับคนเล่นเกม แล้วก็ใช้ HyperX บ่อยๆ หรือว่าใช้แบรนด์ระดับพรีเมียมแบบนี้ผมว่ามีคำตอบอยู่ในใจแหละ ไม่ต้องบอกว่าเป็นยังไง ตัวนี้ในงบไม่ถึง 2 ใบเทา ใครได้ลองแล้วบ้าง หรือรู้สึกยังไง คอมเมนต์มาแชร์กันไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าอยากให้เทียบกับเมาส์รุ่นไหนบอกได้เลยนะ เดี๋ยวจัดให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สำหรับเด็กติดเกมที่ไม่ไร้สาระกับ Gaming Gears Thailand
Gaming Gears Thailand.